อยู่นี่แล้วนะครับสำหรับ poco F4 GT ครับ ตัวนี้เชื่อว่าเป็นสมาร์ทโฟน poco ที่สาวกเนี่ยต่างรอคอยกันนะครับ ในครั้งนี้เนี่ยการมาของเขามีความน่าสนใจหลายจุดด้วยกันเหมือนที่โอ๊ตเนี่ยรู้แล้วก็จะอยากได้ แต่ก่อนอื่นไปดูกันว่าในกล่องให้อะไรมาบ้างครับ สิ่งที่เขาให้มาครับ โดดเด่นเป็นตระหง่านตรงนี้นะครับ ก็คืออะแดปเตอร์ชาร์จ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ คุ้นๆไหมหน้าตาขนาดและหน้าตาคุ้นมากเหมือนกับเคยเห็นมาแล้วในตัว Mi สิบสอง นะครับ ต่อมาเนี่ยเป็นสายชาร์จนะครับ สายชาร์จตรงนี้เนี่ย บอกว่ามีมีความโดดเด่นมากๆเลยก็คือเป็น L shape หรือว่าเป็นรูปตัว L แบบนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งด้านหนึ่งอึ๊บนี่เขาจะมีจุกมาให้นะครับ เป็น Type C นะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็น Type A นะครับ เป็นแบบสีส้มแบบนี้ อีกกล่องหนึ่งที่ให้มานะครับ ก็จะเป็นซองเล็กๆแบบนี้นะครับ ด้านหน้าเป็น poco นะ ซึ่งพอพลิกมาแล้วนะครับ ก็จะมีเข็มนะครับ เข็มแบบนี้ดูดีนะครับ เพราะว่าหลายๆแบรนด์เนี่ยเข็มมันถูกลดสเปคลงนะครับ แต่สำหรับ poco เขายังให้มาแบบเป็นแบนอยู่ ซึ่งโอ๊ตชอบนะครับ พอเปิดเข้ามานะครับ ก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับ สามสี่ เล่ม แล้วก็จะมีตรงนี้ครับ โชคดีมากๆนะครับเขายังให้มาเป็นหางหนูนะครับสำหรับต่อกับหูฟัง สามจุดห้า นะครับ ซึ่งโอเคเลยนะครับ บางแบรนด์เขาอาจจะไม่ได้ให้มา แต่ว่า poco เขาก็ให้มาด้วยนะครับ poco F4 GT ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดมองแล้วเนี่ยเทียบกับตัว F3 GT ตัวก่อน เอฟ ทรี นั่นนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่ามีฟีเจอร์มีฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างที่คล้ายคลึงเดิมนะครับ อย่างตัวหน้าจอนะครับ ตัวนี้ หกจุดหกเจ็ด นิ้วเท่าเดิมเลยนะครับ เป็นหน้าจอ AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ อัตราส่วน ยี่สิบต่อเก้า ซึ่งผมมองว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย สเปคแบบนี้นะครับ ดีไซน์แบบนี้ของหน้าจอเนี่ย เป็นฟีเจอร์ฟังก์ชันพื้นฐานที่เขามองว่าไม่ต้องปรับอะไรแล้ว มันดีอยู่แล้วนะครับ เพราะเลยใส่มาในระดับนี้ แต่ว่าสเปคภายในหลาย ๆ อย่างเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนไปมีการพัฒนามามากขึ้นนะครับเขาไม่ได้ทอดทิ้งนะครับ แต่ว่าจะมีอะไรบ้างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ดีไซน์ของ poco F4 GT นะครับ จริงๆ เนี่ยก็คล้ายๆเดิมนะครับ ตัวหน้าจอบอกไปแล้วเนอะแล้วก็หน้าจอดีไซน์มาแบบแฟลตนะครับ เป็นหน้าจอที่เป็นขอบตัดเลยไม่โค้งแล้วนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับดีไซน์เนี่ยก็จะมีเส้นสายตรงนี้นะครับ มีผ่าตรงกลางลงมาเลย แล้วก็มีเส้นขอบตัดตรงนี้นิดหน่อยนะครับ ดูสปอร์ต ดูเหมือนหุ่นยนต์ ดูเหมือนมาจากอนาคตนะครับ ก็เป็นมือถือเกมมิ่งแหละนะครับ ก็เป็นสไตล์ของเขา ซึ่งก็โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นโมดูลกล้องนะครับ โมดูลกล้องเนี่ยจะแตกต่างจากตัว F3 GT ตัวก่อนนะครับ ก็มีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อย ซึ่งด้านข้างเอาชอบมากๆนะครับ เพราะว่าตัวแฟลชที่เขาให้มาเนี่ยนะครับ เป็นรูปสายฟ้าเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์เลยนะครับ อันนี้ชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ กล้องหน้าก็จะมีการเจาะรูมาตรงกลางแบบนี้นะครับ ดีไซน์ก็คล้ายๆเดิมนะครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีปุ่มปรับระดับเสียงนะครับ ตรงนี้เป็นตำแหน่งของถาดซิม และอันนี้ก็เป็นตำแหน่งของไมค์นะครับ ขณะที่ด้านขวาของตัวเครื่องนะครับ จะมีตัว Magnetic Trigger นะครับ ก็เป็นแบบปุ่มที่เราสามารถปลดล็อกขึ้นมาได้ แล้วก็จะ pop up ขึ้นมาเลยนะครับ ซึ่งตรงกลางตรงนี้เนี่ยจะเป็นตำแหน่งของปุ่ม power สามารถสแกนลายนิ้วมือได้ด้วยนะครับด้านบนนะครับก็เป็นจะจะเป็นตำแหน่งของเอ่อไมค์ตัดเสียงนะครับ แล้วก็ลำโพง สอง ตัวนะครับ ขณะที่ด้านล่างนะครับก็จะมี ไมค์อีกตัวหนึ่งนะครับ พอร์ตชาร์จ Type C นะครับ แล้วก็ลำโพงอีก สอง ตัว เท่ากับว่าตัวนี้นะครับ Poco F4 GT เนี่ยมีลำโพงมาให้ถึง สี่ ตัว แล้วก็เป็นลำโพงแบบ Dolby Atmos ด้วยในเรื่องของความทนทานนะครับ ตัวนี้เนี่ยอัปเกรดกระจกหน้าจอมาด้วยนะครับ จากเดิมที่ใช้ Gorilla Glass ห้า ตัวนี้เป็น Gorilla Victus แล้วนะครับ และด้านหลังก็เป็น Gorilla Victus เช่นเดียวกัน ขณะที่เฟรมที่ให้มานะครับ ก็มีความแข็งแรงเป็นอลูมิเนียมนะครับ การกันน้ำกันฝุ่นต้องบอกว่ามีการปรับลดลงนิดหน่อยนะครับ จากเดิมเนี่ยที่กันน้ำลึกได้ตัวนี้ ก็จะได้เฉพาะกันน้ำกระเซ็นเท่านั้นก็เป็นแบบโดนละอองโดน splash โดนแบบกระเซ็นเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับ แต่ลงน้ำลึกไม่แนะนำให้เอาลงเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ สเปคของ POCO F4 GT นะครับมากับ Snapdragon แปด Gen หนึ่ง ตัวนี้มี สอง สเปคให้เลือกนะครับ RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ RAM สิบสอง ROM สองร้อยห้าสิบหก ไม่สามารถเพิ่มหน่วยความจำภายนอกได้แล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยแบตเตอรี่นะครับความจุ สี่พันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ Hyper Charge กล้องหลังนะครับความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล มากับเลนส์ Ultra Wide แปด ล้าน และก็เลนส์ macro อีก สอง ล้าน ขณะที่กล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านนะครับ ตัวนี้นะครับรองรับ ห้าจี Standalone และ Non Standalone Bluetooth ห้าจุดสอง และ Wi-Fi หก อี รันมาบน Android สิบสอง ครอบทับด้วย M I U I สิบสาม for Poco Poco F โฟร์ GT ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับปุ่ม แอล อาร์ นะครับ ตรงนี้ทาง Poco เรียกว่า Magnetic Pop-up Trigger นะครับ จะมีความแตกต่างกับ Air Trigger ที่อาจจะเคยเห็นในสมาร์ทโฟนเกมมิ่งรุ่นอื่นๆนะครับ ตรงนั้นจะเป็นการแตะสัมผัสเพื่อใช้งาน แต่ตรงนี้นะครับพอเราปลดสลักด้านบนนะครับ แล้วเราก็จะเห็นปุ่ม สอง ปุ่มเนี่ยเด้งขึ้นมาเลย การกดเนี่ยจะให้สัมผัสคล้ายๆกับปุ่ม power ก็จะมีการเด้งสู้มือไม่ได้นุ่มมากนักเหมือนกับตัว joystick แต่ว่าก็มีข้อดีครับพอเรากดแล้วเราก็จะสามารถรู้แล้วก็กะได้ ตรงนี้การตั้งค่าไม่ยุ่งยากนะครับ แต่ว่าต้องไปตั้งค่าเกม by เกมเลย หนึ่ง ต่อ หนึ่ง นะครับ วิธีการตั้งค่าจะเป็นยังไงมาดูกัน เมื่อยังไม่เข้าเกมและกดปุ่ม แอล อาร์ นะครับ จะมี pop up การตั้งค่าให้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับพอกดใช่เข้ามาแล้วเนี่ย เราสามารถกดได้ว่าถ้ากด หนึ่ง ครั้งกด สอง ครั้งจะเป็นอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดไฟฉาย ปิดเสียง บันทึกเสียง บันทึกหน้าจอ หรือว่าเปิดกล้อง หรือว่าเป็นโหมดสั่นก็สามารถตั้งค่าได้นะครับ อย่างนี้เหมือนกันทั้ง สอง ปุ่มเลยและในกรณีที่เราต้องการใช้ปุ่ม แอล อาร์ ร่วมกับการเล่นเกมนะครับ ให้มองหาตัวเกมเทอร์โบครับ พอเข้ามาแล้วเนี่ยเราสามารถกดบวกเกมที่เราต้องการใช้งานเนี่ยเข้าไปได้นะครับ เพราะว่าการเซตค่าต้องใช้เกมเทอร์โบเมื่อตอนเล่นเกมนะครับครับ อย่างโอ๊ตเนี่ยเล่น Call of Duty ก็มาในโหมดการตั้งค่า Layout ต่างๆนะครับ สังเกตที่มุมซ้ายให้ดีเนี่ยจะมีขีดเล็กๆสีขาวๆอยู่ เราสามารถเอานิ้วสไลด์ออกมาได้ ก็จะเป็นในส่วนของเกมเทอร์โบซึ่งพอเลื่อนลงมาแล้วนะครับจะมีปุ่ม แอล อาร์ นะครับเป็นเมนูเพิ่มตรงนี้นะครับ กดเข้าไป หลังจากนั้นตัว L กับตัว R จะปรากฏขึ้นมา สมมุติว่าตัว R เนี่ยนะครับโอจะตั้งค่าที่ตรงนี้นะครับเป็น reload กระสุน แล้วก็ตัว R จะเป็นโหมดยิงนะครับ หลังจากนั้นกดบันทึกครับ overlay ตรงนี้จะถูกบันทึกแล้ว แล้วเราก็จะสามารถกด L กับ R ได้ นี่ไง กดได้เลย ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับ ที่เราจะมาทดสอบการเล่นเกมบน POCO F4 GT ตัวนี้กันนะครับ คลิปนี้จะเห็นในเรื่อง performance การใช้งานแบตเตอรี่ ความร้อนที่เกิดขึ้นนะครับ และสุดท้ายครับปุ่ม แอล อาร์ ที่เขาให้มานะครับ เกม Call of Duty นะครับ เล่นรอบแรกโออยู่ในโหมดของสมดุลก่อนนะครับ พอเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับระดับกราฟิกระดับ High แล้วก็ frame rate ระดับ Max พอเล่นไปช่วง ยี่สิบถึงสามสิบ วิแรกตอนเข้าแมตช์ไปนะครับ ก็จะมีอาการ frame rate แกว่งลงมาอย่างเห็นได้ชัด พอเล่นไปก็เริ่มหงุดหงิดโอก็เลยออกมาปรับใหม่นะครับในส่วนของเกมเทอร์โบนะครับก็ปรับจากโหมดสมดุลไปเป็นในโหมดของประสิทธิภาพนะครับพอกลับเข้าไปเล่นอีกครั้งหนึ่งโอ้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยเพราะว่า frame rate นะครับขยับเข้าไปถึงห้าสิบห้าถึงหกสิบนะครับแล้วก็เล่นอย่างสบายๆเลยนะครับความร้อนที่เกิดขึ้นบนจอแสดงผลเนี่ยก็อยู่ในช่วง max max peak ๆเลยอยู่ที่ สี่สิบสาม องศานั่นเองนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเล่นได้สบายๆ ส่วนปุ่ม แอล หนึ่ง อาร์ หนึ่ง ที่เขาให้มาหรือปุ่ม trigger นะครับต้องบอกว่าพอเล่นแล้วเนี่ยมันมีน้ำหนักในการกดที่เราต้องใช้สักนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วแนะนำว่าช่วงแรกเอาไปเล่นอาจจะต้องมีการปรับตัวเล็กน้อยนะครับ พอเข้ามือแล้วถือว่าโอเคสอบผ่านเลยนะครับ Genshin Impact ครับเกมนี้หลายๆคนก็น่าจะอยากรู้นะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยโอก็เล่นต่อจาก Call of Duty มาเลยนะครับ ก็ยังอยู่ในโหมด เกมเทอร์โบแบบ Performance นะครับกราฟิกที่ปรับเนี่ยเป็นค่าที่เขาแนะนำมาก็คือระดับกลาง หกสิบ frame per sec แล้วก็ปิด motion blur เพื่อไม่ให้เวียนหัวนะครับ พอเข้าเกมไปแล้วก็ถือว่าเดินได้สะดวกเลยเดินได้ลื่นๆเลยนะครับ เราก็เลยทดสอบนะครับไปปราบไรเดนโชกุนลงดันไป ดันนี้ใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ระหว่างเล่นเนี่ยก็ถือว่าเล่นได้ลื่นๆนะครับ frame rate ที่ปรากฏบนจอนะครับอยู่ในช่วง ห้าสิบสองถึงห้าสิบหก แล้วก็เล่นจนจบก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งก็อดอายาโตะไปด้วยเพราะว่าเปิดมา ห้าร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองเป็น ไอ ดี น้องนะครับเพราะ ไอ ดี ตัวเองเกลือนะครับไม่ต้องสืบเลย ก็ถือว่าตัวเนี้ยเล่นได้ลื่นๆเลยนะครับความร้อนที่เกิดขึ้นก็ peak ๆเนี่ยอยู่ที่แตะแตะสี่สิบเจ็ด องศาอยู่เหมือนกันแล้วเราลองเอาปืนนะครับยิงวัดจากฝาหลังก็อยู่ประมาณ สี่สิบห้า องศาความร้อนเนี่ยชัดเจนเลยนะครับแต่ก็ยังเป็นความร้อนที่ยังจับเครื่องไหวอยู่นะครับส่วนการจัดการเนี่ยความร้อนมองว่าก็ทำได้ดีแหละแต่ว่ามันก็มีความร้อนให้เราแบบรู้สึกอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับเกมนี้เกมที่สาม อาร์ โอ วี เกมนี้ถือว่าผิดคาดนะครับโอเล่นต่อจาก Genshin เมื่อสักครู่นี้เลยนะครับก็เข้าไปปรับกราฟิกเป็นระดับสูงสุดเลยแล้วก็เป็นโหมด High Frame Rate ครับพอเข้าเกมไปแล้วเนี่ยเราก็ฟาร์มของสักระยะหนึ่งตอนแรก frame rate ก็ยังโอเคอยู่ในช่วง หกสิบ นะครับแกว่งแกว่งลงมา ห้าสิบเก้า ห้าสิบแปด บ้างนะครับพอมาช่วงกลางเกมเริ่มมีการ fight กันมากขึ้นนะครับ frame rate แกว่งตกลงมาเฉยเลยอยู่ที่ สี่สิบเก้า ห้าสิบสอง ประมาณนี้โอ้ยังตกใจเลยนะแต่ ถึงแม้ว่า frame rate จะแสดงผลในระดับนี้นะครับ การเล่นก็ไม่ได้กระตุกจนน่าตกใจ โอก็เลยมองว่าอาจจะเป็นความร้อนที่สะสมและพยายาม cool down ลงมาก็ได้ เมื่อสักครู่แสดงผลก็อยู่ประมาณ สี่สิบสอง องศาประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องแบตเตอรี่นะครับ เราเล่นเกม สาม เกมรวดนะครับ ก็ไม่ได้พักเครื่องเลย ดูจากตรงนี้นะครับ แบตเตอรี่โอเล่นตั้งแต่ในช่วง สาม โมงนะครับ ไปจนถึงประมาณ สี่ โมงตอนนี้นะครับ ที่เราอัดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ลดจาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์เหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ ครึ่งๆ แต่อย่าลืมนะครับว่าเราเล่นผ่านเครือข่าย ห้าจี นะครับ แล้วก็เปิดเกมเทอร์โบแบบ Performance ด้วย ระดับนี้โอมองว่าโอก็รับได้แล้ว เพราะว่าเมื่อกี้เราปรับกราฟิกระดับสูงในในหลาย ๆ เกม แล้วก็เล่นแบบต่อเนื่องความร้อนสะสมต่างๆ ถือว่าตรงนี้แบตเตอรี่ก็รับได้ Poco F4 GT ตัวนี้นะครับ ให้กล้องหลังมาแบบ Triple Camera นะครับ เลนส์หลักความละเอียด หกสิบสี่ ล้าน เลนส์ Ultra Wide แปด ล้าน แล้วก็เลนส์ Macro สอง ล้านนะครับ การทำงานภาพรวมถือว่าทำงานได้ดี ประมวลผลได้ค่อนข้างไว ถ่ายปุ๊บเนี่ยสามารถดูpreview ภาพได้แบบแทบจะทันทีเลยนะครับ ประมวลผลไม่ช้าเลยนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะกดถ่ายโหมด หกสิบสี่ ล้านก็ตามครับ เลนส์หลักเนี่ยก็สามารถถ่ายได้ง่ายๆทั่วๆไป มี เอช ดี อาร์ ดันขึ้นมาด้วย มีการดึงแสงดึงรายละเอียดของภาพขึ้นมาแบบอัตโนมัติด้วย เอ ไอ อัจฉริยะนะครับ ต่อมาเป็นเลนส์ Ultra Wide แปด ล้านตรงนี้เนี่ยซูมได้ ศูนย์จุดหก เอ็กซ์ นะครับ ก็เก็บภาพได้ค่อนข้างกว้างทีเดียว ส่วนในเรื่องของความคมชัดก็ถือว่าทำได้ดี เช่นเดียวกันไม่แพ้กับเลนส์หลักเลยนะครับ เลนส์ macro ก็สามารถทำงานได้ถ่ายภาพได้ค่อนข้างชัดในระยะที่ใกล้ ภาพรวมกล้องหลังถือว่าโอเคมากๆเลยทีเดียว ต่อมาเป็นกล้องหน้านะครับความละเอียด ยี่สิบ ล้าน อันนี้อาจจะไม่ได้ให้มาเยอะหวือหวาอะไรมากนัก แต่ก็ถือว่าสามารถถ่ายภาพบุคคลได้ค่อนข้างสวย ในการถ่ายภาพแบบปกติเนี่ยนะครับก็สามารถถ่ายภาพได้ค่อนข้างหน้านวล แต่ POCO เขาก็มีข้อดีคืออ่ะผู้ชายอาจจะใช้เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องของ beauty เขาจะไม่ได้ใส่มาแบบหวือหวาตาโตอะไรมากนัก งานวิดีโอนะครับตัวนี้เนี่ยกล้องหลังสามารถถ่ายสูงสุดได้ที่ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมเลยทีเดียวนะครับ และยังสามารถเปิดโหมดกันสั่นได้ แต่โหมดกันสั่นพอเปิดแล้วความละเอียดจะถูก drop ลงมาอยู่ที่ Full เอช ดี นะครับ ส่วนกล้องหน้านะครับสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดที่ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมนะครับ ก็ถือว่างานวิดีโอค่อนข้างให้มาตอบโจทย์สำหรับสเปคตัวท็อปๆนะครับในราคาที่ย่อมเยา
I'm not thinking about the way you keep my world from spinning. I'm just thinking about your eyes. Just don't know if I've been faking or pretending, but I know I never felt so damn alive. I don't know if I believe the information given, that there is someone by your side.
Coming back inside my body for a second, there is no way that I.
สรุปภาพรวมของ poco F4 GT ตัวนี้นะครับ สาวก poco น่าจะถูกใจกันนะครับ หรือว่าใครที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนสักเครื่องหนึ่งเอาไว้เล่นเกมจัดๆตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับ ก็คือข้างในเนี่ยชิป performance ค่อนข้างดีแล้ว แล้วก็มีปุ่ม trigger มาให้ซึ่งใช้งานได้จริงนะ เล่นเกมก็มีการได้เปรียบบ้างสำหรับบางเกมนะครับ ในเรื่องของการชาร์จแบตก็ให้มาจุใจเลย หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ ภาพรวมถือว่าโอเคมากๆแล้ว และในที่สุดเนี่ยก็ยังไม่ทอดทิ้งตัวกล้องมาให้ด้วยนะครับ เพราะว่าความละเอียดหรือคุณสมบัติพื้นฐานของกล้องที่ควรจะมีก็มีมาให้เช่นเดียวกัน ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ มาในราคา โอ้ยก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ออกไปแล้ว เชื่อว่าราคาน่าจะอยู่ใน description นะครับ และก็หวังว่าราคาเนี่ยน่าจะมาแบบน่ารักน่ารักเหมือนกับรุ่นก่อนๆนั่นเองนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย แล้วก็ว่าจะป้ายยาคุณผู้ชมได้บ้างนะครับ ถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยโอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ